โอเคครับทุกคนสวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะกับเคคุงนะครับ วันนี้นะเรามาอยู่ในเกม One Piece Burning Will กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้ทำการเล่นใหม่นะฮะอยู่เซิร์ฟ4นะครับทุกคนทำการเล่นใหม่อยู่นะฮะอยู่เซิร์ฟ4นะครับทุกคน พอดีว่าเซิร์ฟ3ผมเนี่ยหัวมันแดงไปหน่อยนะฮะก็เลยแบบ ไม่มีวิธีที่จะทำให้หัวขาวเหมือนเดิมนะฮะผมก็เลยทำการเล่นใหม่ซะเลยนะฮะ เอาแล้วเห็นมีนะครับน้องๆนะฮะเข้ามาถามกันนะครับว่า พี่ครับพี่ครับสมัครใหม่แล้วมันขึ้นว่า no create นะครับ มันเหมือนกับว่ามันให้เราสมัครรอบ สมัครติดกันรอบนึงเนี่ยน่าจะไม่เกินประมาณ 2-3 ครั้งนะครับหลังจากนั้นมันก็จะปิดการสมัครนะครับหลังจากที่มันปิดการสมัครเนี่ย น่าจะประมาณชั่วโมงนึงหรือไม่ก็เกินกว่านี้นะครับอันนี้ผมเดาๆนะ เราก็จะสามารถสมัครได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะทุกคน ถ้าใครอยากมาเล่นก็มาเล่นได้นะครับ serv 4นะฮะทุกคนเผื่อใครอยากเล่นใหม่นะ มาได้นะครับเป็นเซิร์ฟภาษาอังกฤษนะครับ โอเค ถ้าใครอยากโหลดนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ โอเคครับ serv 4นะครับทุกคนอย่าลืมแวะมาเล่นด้วยกันนะครับ ตอนนี้ผมขอไปทำการ เก็บตัวทองก่อนนะครับทุกคน โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับมาเท่านี้มาบอกแค่นี้ ไปละ เยี่ยว